ไปครับกระทรวงการคลังเขาจัดงานครบรอบวันสถาปนา หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ปีนะครับทีนี้เขาก็มีการเปิดเผยถึงมาตรการช่วยเหลือประชาชนต่างๆที่ทางกระทรวงเนี่ยเขาเตรียมเสนอครม.ไว้พิจารณา แต่ว่าประเด็นร้อนที่นักข่าวรอเตรียมสัมภาษณ์บรรดาท่านรัฐมนตรีเนี่ยก็คือเรื่องของราคาน้ำมันดีเซลนะเพราะว่าเข้าเดือนเมษายนแล้วเนี่ยมาตรการที่เอาเงินจากของกองทุนน้ำมันไปอุ้มเพื่อกดให้ราคาน้ำมันดีเซลมันไม่เกิน สามสิบ บาทต่อลิตรเนี่ยมันหมดลงแล้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยอยากจะทราบว่าจะมีมาตรการอะไรใดๆคือกองทุนน้ำมันตรงเนี้ยไม่ได้เอาเงินมาแล้วแต่จะไปเอาเงินตรงอื่นเช่นมีมาตรการทางภาษีมาช่วยไหมเพื่อให้สุดท้ายแล้วเนี่ยประชาชนไม่ต้องจ่ายเกิน
เข้ามาช่วย อืม อา
สามสิบ บาทเท่าเดิมรัฐมนตรีช่วยคลังวันนี้ก็ตอบคำถามประเด็นร้อนนี้นะครับว่าเดี๋ยวจะต้องรอประเมินรายได้ปีนี้ก่อนครับ พาไปดูบรรยากาศที่กระทรวงการคลังวันนี้เขาจัดงานครบรอบ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ปีนะครับพร้อมกับทำพิธีเปิดอาคาร หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีกระทรวงการคลังซึ่งก็มีนางสุดฤทัยเลิศเกษมอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์พร้อมด้วยนางจันยาอัมหิรันรองอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์และผู้บริหารกรมประชาสัมพันธ์เข้าร่วมแสดงความยินดีด้วยนะครับ ทีนี้ประเด็นร้อนอย่างที่บอกคุณผู้ชมไปนะนักข่าวเนี่ยอยากจะสัมภาษณ์ผู้บริหารกระทรวงการคลังถึงกรณีที่คณะกรรมการบริหารกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงหรือว่ากบน.กระทรวงพลังงานเนี่ยเขาเห็นชอบให้ปรับอัตราเงินกองทุนน้ำมันประเภทน้ำมันดีเซลเพื่อให้ราคาขายปลีกน้ำมันดีเซลในประเทศเกิน สามสิบ บาทต่อลิตรตั้งแต่เดือนเมษายนพูดง่ายๆก็คือจะไม่เอาเงินกองทุนน้ำมันเนี่ยไปอุ้มเพื่อกดให้ราคาดีเซลมันไม่เกิน สามสิบ บาทแล้วเรื่องนี้รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังคุณกฤษดาจีนาวิจารณะให้สัมภาษณ์แบบนี้ครับว่าต้องหารือในที่ประชุมครม.ก่อนว่าจะใช้วิธีลดภาษีน้ำมันเพื่อมาตรึงราคาให้มันไม่ถึง สามสิบ บาทต่อไปได้หรือไม่เพราะว่าจะต้องประเมินรายได้ของงบปี หกเจ็ด ก่อนนะครับรวมถึงการปรับขึ้นราคาแบบขั้นบันได หนึ่งถึงสอง บาทต่อลิตรของกระทรวงพลังงานด้วยซึ่งก็ย้ำนะครับว่ากระทรวงการคลังนั้นจำเป็นจะต้องจัดเก็บรายได้ให้ได้ตามเป้าหมายงบประมาณเพื่อไม่กระทบต่อเงินคงคลัง ส่วนการประมาณรายได้ในช่วงจัดทำงบประมาณกับสถานการณ์จริงนั้นก็มีความแตกต่างกันจึงพยายามเข้มงวดให้หน่วยงานต่างๆพยายามจัดเก็บรายได้เก็บภาษีให้ได้ตามเป้าหมายเพื่อรองรับการใช้งบในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะฮะ ขณะที่อีกหนึ่งโครงการจากกระทรวงการคลังที่ประชาชนรอก็คือโครงการเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทเพื่อจะมากระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยนะครับในช่วงระหว่างที่รอโครงการนี้เนี่ยทางกระทรวงการคลังเขาเตรียมเสนอครม.พิจารณาออกอีกหลายนโยบายฮะไม่ได้มีนโยบายนี้อันเดียวเพื่อจะมาช่วยลดภาระประชาชนไม่ว่าจะเป็นการลดดอกเบี้ยเงินกู้ของแบงก์รัฐสำหรับเงินกู้ใหม่เตรียมให้ทางบรรษัทประกันสินเชื่ออุตสาหกรรมขนาดย่อมหรือว่าบสย.มาค้ำประกันลูกหนี้ผ่านโครงการ พี จี เอส ระยะที่ สิบเอ็ด นะฮะรวมทั้งการช่วยเหลือ เอส เอ็ม อี และประชาชนผ่านสินเชื่อและเงินกู้ฉุกเฉินผ่านธนาคารออมสินมีมาตรการลดภาระการซื้อที่อยู่อาศัยหลังจากลดค่าธรรมเนียมการโอนและการจดจำนองซึ่งมาตรการเหล่านี้ทางสำนักงานเศรษฐกิจการคลังหรือว่าสสค.กำลังศึกษาอยู่เพื่อที่จะเตรียมเสนอครม.พิจารณาต่อไปครับ